สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์
ถามผู้ใหญ่สุดสลายยังอ่ะเนาะ
family นะคะ
ฮะ
วันนี้เราก็อยู่ที่
นะป้าจับหน่อยป้าจับหน่อย
ไม่รู้
พระครูประกำนะคะวันนี้ก็
อร่อยไหม อร่อยไหมป้าถาม
ป้านานะคะมา
ลูกเพื่อดิแสดง
อร่อยไหม
ไหว้หัวหมูนะคะมาเส้นพระครูประกำตรงวงเวียน
ว่าเป็นช่วยจูกระเบือ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ช้างนะคะ พี่เบนก็นี่นะคะ ใส่ชุด
แต่เราเส้นอยู่ชื่อนะลบจูกับเราเส้นอยู่ชื่อออนเรา
เป็นชุดป้านาพี่เป๊ปซี่ก็มานะคะ พี่เป๊ปซี่ก็มา
ปีอีปีตะก้อ
นี่รอยเป็นเลือดโดนอะไรเนาะเนี่ย
ไหน
สงสัยตัวไอ้เหลือบกัดหรือเปล่า
ครับ ไม่เรียบกัดกำถูเสาใหม่นั่นแหละปูนมันยังไม่เรียบ
เออใช่คงจะถูเสานี่แหละเนี่ยใต้ปากเขาเนี่ยมีเลือดอยู่
มันยังไม่เรียบเลย
แผลหน่อยๆ
เพราะว่าปูนมันยังแหลมๆเลย ผมเพิ่งถูได้วันหนึ่งสองวัน
มันตกมันหยุดมันหยุดบอกไปพี่
หมดแล้วเดี๋ยวค่อยกินอีกเดี๋ยวค่อยกินนะ
ฮะ แบบซี่ก็เป็นซัมเมอร์เนาะตกมันวันหนึ่งสองวันหาย
ค่อยกิน เดี๋ยวป้าเอาให้ป้าเอาให้อร่อยไหมอร่อยไหมตอบป้าก่อน
ครับอ้อน
เก่งมากเก่งมากอู้ถามก็รู้เรื่อง ถามก็รู้เรื่อง
เจ้าจีลาคัดเลยฮะ
นี่นะคะป้านา
เช้ามาไม่มองหาใครหาแต่ปนา อย่าจัดต้นอาทิตย์ไม่ไอ้นี่ อาบบอกพ่อใหญ่
เออแล้ว
จ้าที่พระเท้า
จำอ่ะ
นี่
ฮะ
จ้าผลไม้สิ จ้าหม้อลงไป
จากอีจูเลย
เอาขาวๆเนี่ยเขาเอื้นอย่างนั้นพ่อใหญ่
แก้ว
มันแก้วจะบาท เอา
เออเราไม่ได้มันแก้วเราไม่ได้แตงโมไม่ได้สับปะรด ไม่มี
เอาน้ำจิ้มไม่ดื้อ
มันไม่มี
ขึ้นไหวขอป้อนครับผม
นี่นะคะ
คนมากไกล
พี่เป๊ปซี่ก็มาแล้วนะคะหนุนพี่เป๊ปซี่กำลังเดินทางมา
แท็กซี่กันหน้าเป็นอะไรห้อยมาบางไงปัดมาหน่อหาหอให้อัด ลงทางหุ่นไอ้ลัด ก็เพื่อนไอ้ที่ไปแจกเขาเนาะ แจกมาโดนยิ่งมันมองว่าเพื่อหอการตอนมาวอลบุรีเนาะ
แป๊บซี่มาละ
แต่งดาบนวิวานาครับมาวิไปแจกฟองดาบพื้นแจงดาบพื้นเสนียนนักกอเจียง ฮัลโหลท่านเชิญครับเชิญครับวงเวียนครับด่วนเลยครับผม ท่านเชิญวงเวียนด่วนเลยนี่ทำไมนี่ ไวๆนี้เสร็จแล้วเนี่ยตะลุนกำลังจูกำลังเสด็จเดินกำลังเสด็จจูนี่ กำลังเมียนคลองกำลังใส่คอยเนาะเฮ้ยเปียเฮ้ยตัวจะ ของคอเนาะเพื่อนเอาน้ำเลย
หล่นเลยหล่นหล่นเลยเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
ไวๆนึก อันลุยไอ้มอที่ขาดมอที่มอ
บาดเนี่ยนะ
อ่ะพี่เบนซ์มา
มันนี่ลุยจูไวๆนึกจูเร็วๆนึกแท็กซี่จูแล้ว
ขอคน
จ๋า
ป้านาซื้อผลไม้ให้พี่เบนกิน
ไห ว้ของคน
พี่เป๊ปซี่มาแล้วนะคะ
ไอ้พูดมันเอาโอ้ย
เจ้าของสร้างไหม
ไอ้ดิ้งเนี่ย แต่ไอ้ให้ลบอ่ะพอลายหุดลบเนาะ โอ้เทวดาคือดับเอหับตู้เพื่อก็ตี นี่ก็ไปใส่เหรอ โน้ไปแล้วต้องให้ใส่ชุดอยู่เลย
เดี๋ยวจะพี่แป๊บซี่มา
นะ เกตคือบอกทางโลกอยู่แล้ว
มาเลย
แกไปทางอ้อมอยู่แล้วลูกพี่ ไม่ประตูมือ เรียมออาบปี เป็น ผมเพื่อเคลียร์ไงใส่เป็นอยู่เรียกจักรกระปองให้ช่วย ไอ้
แอบสี
พี่เป๊ปซี่นะคะพี่เป๊ปซี่
คือไปมาใส่ชุดเธอคือไปใส่ชุดอยู่แล้วดิ้งไปแจกอยู่บอลนั่นนี่เธอ
ก็ได้กินเนาะ
นอกก็ไปดิ้งเนื้อกันนอกไปมองใส่จูแท้ๆเฮ้ย
มองปฏิให้นึกเลย
เตโมให้หายไปมองใส่ว่าน้ำมอง บิกาเดอร์บิใส่ เชือกลุดลาดอยู่ถึง แล้วมันคือมันเองใส่ถึงฮะ
ตาบุญนั่นเลยไม่ใช่เสื้อมา
ฆ่ากันเป็นๆนะฆ่ากันทั้งเป็นเลย
คุณตานะคุณตา
เพราะเราไม่ใส่เขาใส่เลย
คุณตาอยู่ไหนคุณตา
คุณตาอยู่ไหนนี่คุณตาครับ
วันนี้ตาลุนก็มา
ไปไหนทุกวัน
ใส่มอง
อยู่บ้านเลยเนาะเดี๋ยวคุณตา
เส้นนะคะให้นะคะ
ไม่รู้ว่าลืมวิชาหรือเปล่าไม่ได้ขี่ช้างจ้าง10 บาทก็ไม่ขี่ โอ้หยุดตกลกลอกคนแล้วจะปวดที่ปวดเยี่ยวอะไรก็คงตื้น
พี่เป๊ปซี่14ไปแห่งานบ่พี่เป๊ปซี่
บืนรถแล้วบ่นี่
14ไปแห่งานบ่
เรื่องอะไรนี่บืนรถหรือยัง
รถไหน
รถตะเกียง
รถสิบล้อนะ กีวนากีวนา
ไม่รู้แล้วให้บริการหนึ่งนะต้นคลองนอน
กีฮะกีวนา
จีไหนจีนาจับจีนาตะเกียให้เกิด
14เนาเกิดงานกูนะหมู่เนา
ให้นะ
มูให้ไหม
หมูให้เกิด4โกวันที่4เดือนหน้าตู้
วันที่4เดือนหน้า มองอย่ามองให้เลยตะลุนเอ้ยให้บีดิงเจอไงเอ้ยดิงมางานแต่ให้บีดิงไงนะสุ
14หมูให้บบืนจีเออ
14บีบุญจีเอ้ยนะโทรจูเธอให้บีจี้ไปมื่นให้ก็บีจี้เต้น
<laughs> สุยางกระจับ
ยังกระจับติเยี่ยมพุทธ
ตาหวานให้ป้าก่อนเลย
อยู่เลือกเจียงไปเตี้ยเราไปหักเลยนะบีดิงหางวงเจียงเลยไม่เคยหางวงเราไป ยังให้หางวงมีบื้นเราไปสุยางกระจับ อย่าไปอาจึกโทจูไปสุยางกระจับคือบีจี้ไปมื่นอยู่กับบีจี้คือเจ้าจีตลอดชีวิต ละเอียด
มาเสร็จแล้วบ้างตาเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับรอนะ เส้นเลยเดี๋ยวนะแซมมา
แซมมายังไม่ถึง
เส้นเลยตาไป
แซมมาถึงก่อนสิ
เอาแซมมาถึงก่อนก็ได้รอแซมก่อนก็เอาแป๊บหนึ่งรอกันก่อน
อ๋อน้าแซมมาด้วยใช่ไหม
มาครับ
โอเค
บอกมันเมื่อกี้เนี่ยมันโทรมาพอดี
โอเค
นาวไอ้กล้วยจู้ไอ้เจียงจู
คนมาอย่างเดียวใครจะขี่ช้างมาจากบ้านชลาเนาะ
เจ็กแล้วเนาะ
แฮปปี้มานี่มา
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้ ฮะ
เนี่ย บอกคำเดียวอันนี้บอกที่
Action
นอกจากคนอื่นบอก
action กำลังนั่งลง กลางเนินเนี่ย action
ไหนจะเอาอะไรจะเอาอะไรเนี่ยป้าจะดูชุดเนี่ยป้าจะดูชุดเนี่ย
เอ้า
จะดูชุดหล่อเนี่ย
มานี่เอา ดูนี่ดิเอาหางไหมไอ้บุหรอฮะ หาง
ตามมือพี่เลยไอ้ชัดตะบีตอดเนี่ย
เอาเลยขาดอกหมดเลย
ขาดให้หมดเลยแบบนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำของดี
เอาหางเอาหางหางมันวิ่ง
โอ้พี่ซี่จำลูกตำตีลูกตีไอ้ขาด
หางน้อยๆด้วย มาโชยมา
จุกกันก่อน
มาเดินนะ
เพื่อนมัน
มานี่มา กินบ่เชื่อเลย
ไอ้ตัวกับแบบซี่ฮะนั่นนี่
เบียร์ปลอมตอบปลอม อาตาที่อาตาพูดมือให้หน่อยตาหน่อย ผมดูไปเป็นครับพูดว่าเป็นเป๊ปซี่ครับ
อ้วนยังไงบ้านยางกระจับเขายังบอกว่าเล็กเตี้ย เนาะ
แต่งชุดยังโลเลยนะครับ
บอก เขาบอกว่าช้างแค่กกคนเดียวไม่เอาหรอกไม่จ้างเขาว่ายกเลิกงาน
ปลอดภัยไม่
ยกเลิกงานเฉยเลย
ครับ มือ14
เขาบอกว่าพี่เป็นตัวเล็กเตี้ย
ครับ เขาบอกว่าตัวเล็กเขาคืองานคอยผมมีงานเขายังมีงานเลยบอก
งานบวช
ครับ
เขาในปากแล้วก็ 14 เลยว่า
ครับ
ไงเราก็ไม่ต้องสนใจ
เราไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่เขาโทรมาอีกผมบอกว่าผมไม่ไปแล้วผมเจ็บ ให้เยอะเท่าไหร่ก็ไม่ไปหรอกไม่อยากไปแล้ว กลัวเขาว่าเอาปกติอีก
ตัวเหลืองมันอยู่ที่หางเนี่ย
ครับ เลือดมันหวานพี่บิน
ป้าไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวพี่เบนจะดีด
ไม่ตีหรอกค่อยๆจับไปเลยเอ้า
ก็ภาพบรรยากาศนะคะ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ไปแล้วไป
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
ถ่ายอะไรไปนั่งทำอะไร
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ช้างโลครับช้างโล